นี่ไว้ได้ ได้ พัก
ลงไปนอนเลย น้องดิน ลุกขึ้นมาดิ ดินครับ
ทำเป็นอยู่
ทำแปลงผักอยู่
ช่วย ช่วย
ช่วยอะไรคะ
น้องก็อยู่
ช่วยทำอะไรคะ
อะไร
น้อง
อะไร อะไร
นี่นอนเลยค่ะ
อะไร นี่
น้องลุกขึ้น
อะไร
ลุกขึ้นแล้วครับ น้อง น้องลุกขึ้นเร็ว